ช่วงนี้เราสวยขึ้นทุกวัน
โอ้ยต้องขอบคุณค่ะพี่ก็ต้องบอกเลยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ค่อนข้างที่จะแย่นิดหน่อยนะเพราะว่าพี่ไปทำผิดพลาดมาที่ใบหน้าพี่ไปฉีดอะไรที่มันไม่สามารถรู้เลยอะ
ฟิลเลอร์
ใช่ค่ะอาจจะเป็นอะไรประมาณนั้นทำให้หน้าพี่เนี่ยเบี้ยวเกิดอาการค่อนข้างที่จะไม่สมดุลกัน และก็เลยนานมากพอสมควรพี่ก็จะใส่แมสตลอดเวลาแล้วพี่ร้องไห้แทบจะทุกวันเลยนะอย่างนี้ดีกว่าแทบจะทุกวันเลยอะพี่เศร้ามากเลยนะพี่ทุกข์มากเลยพี่ไม่รับงานละครเลยอะพอมันเริ่มกลับมาดีขึ้นมานิดนึงอะพี่ก็เล่นของละครของครูเล็กแต่ก็ยังไม่ดียังไม่ perfect ยังมีความรู้สึกแย่อะแย่แย่มากๆเลยโอ้ยพี่ขอพรทุกวันรู้ไหมพี่ไปวัดทุกวันพี่ขอพรทุกวันเจอพระที่ไหนนะพี่ติดมนต์ไปทั่วเลยพี่ขอให้พี่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่ผ่าน SLC พี่ก็บอกพี่อยากทำคลินิกที่เนี่ยแต่อันนี้3 ปีที่แล้วแล้วนะก็ไม่มีใครติดต่อพี่เลยอะไม่มีใครถามพี่พี่ก็ไม่กล้าไปคลินิกอื่นเลยนะเพราะว่าพี่กลัวว่าจะต้องถามพี่แล้วก็ให้การปฏิเสธของพี่พี่จะอายเขามากเลยพี่ก็ไม่กล้าเข้าไปพี่ก็จะอยู่เงียบๆทีนี้เนี่ยแล้ววันนี้พี่ เข้าไปถามไป SLC เลย ไป SLC เนี่ยมีคนบอกพี่ว่าให้ไปที่นี่สิพี่ที่นี่ลองดูพี่ก็บอกเอ๊ะที่นี่เขาไฮโซนะเขาจะรับเหรอพี่ก็ลองไปคุยดูก็หมอดาวเจอหมอดาวเจอหมอเฟกหมอกายหมอเต้อะไรพวกนี้มาดูพี่กันใหญ่เลยนะ มาดูพี่นะ มาดูพี่แล้วก็รู้ไหมว่าพี่ตกใจพี่แทบช็อกก็มาชี้พี่กันใหญ่เลยว่าพี่เนี่ยควรจะทำตาพี่ตรงนี้
อะไร
มันเสียนะแล้วก็แก้มพี่เนี่ยโยต้องเอาออกพี่อาจจะฉีดฟิลเลอร์ไว้เมื่อสมัยก่อนเยอะมากพี่ถึงบอกว่าบางครั้งนะฟิลเลอร์มันอันตรายมากเราฉีดเข้าไปแล้วเราไม่สามารถรู้เลยมันเข้าไปเป็นกองอะกองนั้นเราออกไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันจะละลายนะเราไม่รู้เรื่องเทคนิคของศัลยกรรม ค่ะคุณหมอเฟกเอาออกพี่เลยอยู่ที่ SLC ทำให้พี่เลยพี่นอนพักอยู่ที่นี่คนเดียว
อันนี้เหตุเกิดเมื่อไหร่
เหตุเกิดที่ผ่านมาพี่ไม่กล้าบอกใครเลยไง
ล่าสุด กี่ปี
พี่เก็บไว้เป็นความลับหลายปี2 ปีอ่ะ
2 ปี
ใช่ค่ะทุกคนเห็นพี่เนี่ยพี่จะใส่แมสตลอดเวลาแล้วพี่ก็ไม่กล้าให้สัมภาษณ์กับใครเลยจนณวันนี้แก้พี่ได้หมดแล้วอ่ะเพิ่งแก้แล้วพี่เองเนี่ยพี่เพิ่งเปิดแมสพี่เพิ่งเปิดแมสแล้วพี่พร้อมที่จะทำงานเลยตอนนี้เพราะว่ามันเต็มที่แล้วตอนทำงานกับที่อื่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยเต็มที่นะมันยังค่อยๆหลบมุมรู้ว่าเอ๊ะมุมนี้เราไม่ดีต้องแอบมุมนี้เราไม่ดีต้องหลบ
แสดงว่ากังวล
กังวลกังวลมากแล้วบางครั้งก็ร้องไห้เพราะว่าดูกระจกไม่ได้เสียใจตัวเองมากๆเลยเพราะความอะไรรับจ้างนะบางทีรับจ้างนี่นะที่นี่คลินิกนี้ให้300,000นะ ฉีดโบท็อกซ์ที่นี่คลินิกนี้ให้นะฉีดอะไรฟิลเลอร์อะไร เราไม่รู้เลยสิ่งที่เราฉีดเข้าไปบนใบหน้าเราของเรา มันเลยทำให้เราเนี่ย
หมายถึงก่อนหน้านี้ไปรับแบบนี้มา
ใช่ค่ะเพราะพี่เนี่ยเป็นคนรับจ้างน้องเข้าใจว่าอาชีพพี่เนี่ยคือรับจ้าง
อ่า
รับจ้างก็คือทำนู่นทำนี่ไปเกี่ยวกับใบหน้า
ไม่เพราะว่าบางทีอ่ะ
นะ พอพี่เริ่มแย่ลงเรื่องจากการปฏิบัติ
อบต จะจัดใช่ไหมแต่ทีเนี้ยบางทีมันตัน
พี่ก็เริ่มเสีย
แล้วไม่รู้ว่าเราจะจัดอะไรในวัน
รายได้ไปเป็นล้าน เพราะว่าพี่พูดไม่ได้พี่ทำไม่ได้พี่
ก็เลยบอกว่าถ้าทีหลังอะถ้าจะจัดแบบที่จริงอะ
จะ อะไร ปกติไม่ได้แล้วอะหน้ามันจะไม่เท่ากัน
จะทีม ประสานกับสสไหมเขา
เพราะว่ามันจะมีแรงโน้มถ่วงน้ำฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะบวม
แสดงว่ามันโล่งมากเลยใช่ไหม
ตอนนี้
พี่ไม่รู้ว่าใช้อะไรเนี่ยพี่ไม่สามารถรู้แต่ว่าทาง SLC เนี่ยพี่บอกเยี่ยมเลยค่ะพี่ก็ต้องเข้าไป
พอได้ เนาวรัตน์คืนมาเป็นยังไงบ้าง
พี่ออกงานที่งาน
อ๋อ
ทำให้พี่หัวใจพี่เนี่ยแบบ
กลับบ้าน กลับบ้านไปจังหวัดระยอง
เลย
ความมั่นใจกลับคืนมาใช่ไหม
ใช่ค่ะความกลับคืนมาช่วงนั้นพี่แย่มาก
แทนความกังวลไว้กี่ปี
ๆพี่ต้องบอกเลยว่า3 ปี
โอ้
แต่ช่วงนั้นมันมีโควิดด้วยไงพี่ก็ใส่ผ้าแมส ใส่ผ้าแมสโดยที่ทุกคนก็ปิดทุกคนแล้วทุกคนก็ไม่สงสารพี่ใช่ไหมคะแต่งานไหนที่เอาผ้าแมสออกเนี่ยพี่จะไม่ไป
อืม
พี่จะบอกว่าอุ้ยหวัดพี่ขอไม่ออกออกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่เป็นหวัดพี่เป็นไข้พันนู่นไข้พันนี่เดี๋ยวติดคนอื่นพี่ก็จะปิดอะไรของพี่อย่างเงี้ยแต่พอมันเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยพี่ก็จะหันไปเล่นละครเล็กเมื่อปลายปีที่ผ่านมานึกว่าปลายปีนี้เองเนี่ย
ก็
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เข้าไป SLC เลย
อืม
ก็ไปเจอหมอดาหมอเป๊ปเนี่ยดีมากๆช่วยพี่เนี่ยให้พี่มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ยกภูเขาออกนอกหัวพี่ไปเลยอะโอ้โหพี่นี่แบบ พี่เหมือนกับ
ไม่ทุกข์แล้ว
ไม่ทุกข์แล้วแล้วพี่ก็จะเข็ดด้วยพี่ก็จะบอกหลายๆคนด้วยเวลามาหลายๆคนหรือประชาชนหลายๆคนว่าหนึ่งอย่าเห็นแก่
หลังจากนี้
โอกาสง่ายๆอย่าเห็นแก่คลินิกที่ถูกๆแล้วก็อย่าเห็นแก่ว่า สิ่งนี้ฟรีนะฟรีนะฟรีนะฟรีพอฟรีปุ๊บคุณคิดหรือว่าเขาจะเอาของดีให้คุณ มันจะมีเนี่ยมันก็ต้องมีแล้วใช่ไหมว่ามันก็ต้องมีอะไร
ต้องแลกกับ
ใช่ใช่ไหมคะพี่เนี่ยเป็นคนอย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พี่เนี่ยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วพี่เข็ดแต่การที่เข็ดเนี่ยมันก็ต้องเจ็บ อ่า
บทเรียนชีวิต
โอ้
อีกแล้ว
บทเรียนชีวิตที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตพี่เลย
แต่ว่าพร้อมกลับมา comeback วงการเนี่ยเต็มที่
ใช่ค่ะพี่ ผ่าหมดเลยคุณหมอเพชรไม่เอาแกบอกโอ้โหฟิลเลอร์เต็มไปหมดเลย
ช่วยได้
แต่แกเก่งผ่าแบบไม่มีแผลเป็นเลยอะ
ค่ะ
พี่ไม่มีแผลเป็นไม่มี
จริงๆอะคือถ้าเป็นอบต
ได้ใบหน้าที่สวยกลับมาในวัยขนาดนี้
เพื่อนจะมี
ดี
60 ปลายโอ้
โอ้ เกือบเปลี่ยนเลขแล้ว
ใช่ค่ะแต่พี่ก็มีความสุขนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าได้กลับคืนมานะ
ค่ะ
พอใจ
พอใจ
พอใจแล้วไหมครับ
พี่พอใจแล้วพอใจแต่ว่าคุณหมอดาเนี่ยก็ช่วยนะก็ยังมีบ้างนะเดี๋ยวค่อยๆเก็บ
อ๋อ
ค่อยๆเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้
แต่จริงสวยขึ้นจริงๆ แต่ว่าประเด็นประโยค
แล้วคนที่ลงสมาชิก
ช่วงนี้
เขาก็มีหุ้นส่วน
ปัญหา การยืมเงินในวงการบันเทิงมันเยอะมาก
ก็
พี่ถึงบอกไงว่าพ
ต้องรอี่ 4 ปีก็
ก็เป็นคนคนหนึ่งเนี่ยซึ่ง
แล้วก็รอบนี้ก็
พี่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่พูดตรงนะ
ค่ะ
พี่จะไม่มีเสแสร้งหลีกเลี่ยงนู่นหลีกเลี่ยงนี่นะพี่จะไม่ชอบคนนิสัยที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัว
แต่ว่าพอถึงก็ จะ
เห็นแก่ได้แล้วก็หลง ในครอบครัวตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเองต้องหันมามองคนอื่นบ้างเข้าใจไหมคะอย่าทำแบบนี้ถ้าเราไม่มีพร้อมอ่ะเราจะไปถือทำไมแบรนด์เนมเราไม่มีพร้อมอ่ะเราทำไมจะต้องการเป็นไฮโซเพื่อพี่ถามว่าคนอยากเป็นไฮโซเพื่ออะไรใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะไปเกาะไฮโซไปกู้หนี้ยืมสินเขาเหรอ
อนาคตจริงก็คงไม่ต่ำกว่า ไม่ได้มี
ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่
ก็มีญาติแต่คือตัวเองก็รู้ว่า
เราเป็นตัวของเราอะดีที่สุดแล้วอะคนอื่นก็อาจจะถือแบรนด์เนมราคา500,000 500,000นะต้องคิดถึงคนที่เขาไม่มีจะกินน่ะเขาซื้อบ้านได้หลังนึงเลยนะอาศัยอยู่จนชั่วชีวิตแต่เรานี่ถืออย่างโก้ต่างๆนานาอ่ะโอเคเราเข้าใจว่าคนมีเงินทำได้แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าโอ้โหดูสิถือแบรนด์เนมดูสิสามีเขารักโอ้โหดูสิ
จะรู้ว่าจะอยู่บ้านก็ต่อเมื่อรถจึง
ทำไมเขาดีดี เราอย่าเปรียบ
พอมีรถอยู่บ้านตอนนี้
เราในหนึ่งแล้วพี่เคยเป็นทุกอย่างมาหมดแล้วในชีวิตเนี้ยจนกระทั่งหน้าพังก็เป็นมาแล้วเลยเรียนรู้ทุกอย่าง
ติ๊กจากหน้าสองล้อ
ทุกวันนี้พี่เลยอยู่แบบสัจธรรมไม่นินทาคนอยู่อย่างมีความสุขใครจะนินทาใครพี่บอกออกไปไกลๆขี้เกียจรับผิดชอบ ข่าวออกมาเนี่ยคนนั้นกู้เงินคนนี้คนนี้กู้เงินคนนั้นส่วนหนึ่งพี่ก็จะมองว่า สมองน่ะมีแต่ฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์เหรอฮะในสมองเนี่ยไม่คิดอะไรเลย
เออ
ต้องคิดนิดนึง
ช่วยคิดนิดนึง
ใช่ มีอย่างนี้เหรอมันไม่ถูก
เออ
มันต้องคิดนิดนึงว่าการให้เงินคนอื่นก็เยอะเนี่ยมันคืออะไรถ้าคุณต้องการจะเอาดอกเบี้ยนะคุณไปธนาคารสิเยอะแยะไปเป็นร้อยเป็นพันธนาคารไปเอาอย่างนั้นดีไหมธนาคารใหญ่ๆเนี่ยถ้าธนาคารพวกนี้ล้มประเทศก็ล้มไปด้วย
เขาโดนหลอกล่อไงพี่จีเขาโดนหลอกล่อ
ไม่โดนหลอกล่อหรอกมันเป็นการหลงคารม
ด้วย อ่า
เป็นการหลงคารมพี่ถึงบอกว่าแม้กระทั่งผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายก็อย่าหลงซึ่งกันและกัน
เออ
อย่าหลงเข้าใจไหมคะอย่าหลงคนที่พูดแล้วพี่เกลียดมากที่สุดในกฎหมายที่มันไม่ออกมาคนทำผิดแล้วเดินลอยนวลพี่เกลียดมากแต่ไอ้คนที่ทุกข์เนี่ยเศร้า ก้มดินไปไม่มีวันเงยขึ้นมาเลยก้มเครียดว่ากูจะทำยังไงกับในชีวิตต่อไปแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ไอ้คนที่สบายเนี่ยกูก็เดินยิ้มเฉิดฉายออกมาเป็นผู้ชนะพี่เกลียดทำไมกฎหมายข้อนี้ไม่ออกมาทำไมกฎหมายข้ออื่นออกมาได้ ข้อที่หยาบคายหยาบโลนออกมากันเยอะแยะอย่างโดมปกรณ์ลำนะพี่ยอมยกตัวอย่างนะว่ายอมรับว่าเขาพูดคำที่ไม่สุภาพใช่แต่โชคร้ายกฎหมายออกมาวันนั้นพอดีทำให้คุณโดมเนี่ยซวย คุณโดมก็บอกว่ามึนๆเงาๆมึนๆมั่งมึนๆก็กไปแต่คุณโดมก็ยอมรับอย่างเต็มประตูว่าผมพูดเองเอาโอเคแต่แบบเนี้ยมันจะยังไงต่อไปก็อยู่ที่ท่านสุดารัตน์และว่าจะยังไงกับคุณโดมถูกไหมแต่ไอ้กฎหมายนี่ไม่มีเหรอ
แต่กฎหมายยืมเงินแล้วไม่คืนกันอ่ะเออ
ไอ้กฎหมายที่ยืมเงินแล้วไม่คืนกันเหรอหวังดอกเบี้ย 7% 8% ทำไมไม่มี เฉยไม่มีอะไรใครทำอะไรเลยมันต้องทำกันเองทำกันเองคืออะไร เป็นมะเร็งแล้วก็ต้องมายิง สุดท้ายแล้วก็ต้องมายิงกันเอง แค้นน่ะเอาจริงไหม แม้เก็บมาโอ้โหแทบหมดเนื้อประดาตัวใช่ไหมเป็นไม่รู้เท่าไหร่สุดท้ายก็จบสิ้นหวังหมดก้อนสุดท้ายของฉันแทนที่จะเก็บไว้ให้ลูกเรียนอย่างสูงมันหมดอันนี้ไม่ใช่ครอบครัวเดียวมันหลายครอบครัวที่พี่ยกตัวอย่างให้ฟังหลายๆครอบครัวเยอะแยะที่เราไม่รู้จัก
จริงๆตอนสมัยทำงานรุ่งๆสาวๆเลยนี่มีใครมายืมเรา
ค่ะ
ไปบ้างไหมครับ
มีเยอะแยะ
แล้วให้ไหม
มันต้องมีสิมันต้องมีเยอะแยะพี่ก็จะบอกว่าโอ๊ยตายแล้วมายืมเงินพี่เหรอพี่ก็กำลังจะยืมน้องเนี่ย โอ้ย
สวนไว้ก่อนเหรอ
สวนไปเลย
สวนไว้ก่อน
น้องจะยืมพี่เท่าไหร่อ่ะ30,000พี่กำลังจะเอาของน้อง300,000อ่ะเพราะวันนี้พี่หน้ามืดพอดีพี่ไม่มีเงินจริงๆพี่จะพูดกลับไปอย่างนี้เลย
ไม่เคยมีใครได้เงินพี่จิ๊กเลย
ไม่เคย
อ่า
พี่กล้าสาบานได้เลยในชีวิตนี้โชว์ตัวมาเลยไม่มีใครเคยยืมเงินพี่ได้เลย
แต่จากใจที่ช่วยเหลือเขาคนนั้นอันนี้มี
ใจช่วยเลย
เออ
ช่วยเลยเป็นล้านพี่ก็ให้ได้แต่เป็นล้านนี่คือพี่ช่วยคนที่ยากจนจริงๆนะ ยากจนจริงๆแล้วก็เหตุสถานการณ์ที่ไม่ดีจริงๆช่วยได้แล้วพี่ดูทีวีน้ำตาไหลยังไงพี่อยากพยายามติดต่อตามช่องต่างๆพี่จะช่วยพี่จะเลี้ยงเด็กคนนี้พี่อยากทำมากแต่มันเป็นปัญหาตรงที่ว่าพี่กลัวว่าเอาเด็กมาเลี้ยงจะมีภาระพี่กลัวมีภาระมากเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าตรงต่อไปอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราเราไม่รู้ไงเกิดเราตายก่อนนี่อยู่กับใครลูกเป็นยังลูกก็คาราคาซังอยู่เนี่ยใช่ไหมแล้วเอาเด็กมาเลี้ยงอีกมันคาราคาซังกันเข้าไปใหญ่นะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆทำอะไรถ้าจะให้เงินใครก้อนหนึ่งให้ไปเลยมันจะมีความสุขพี่ชอบทำอะไรแบบสบายใจนะไม่ชอบมีภาระตามมาแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเป็นภาระพี่
โอเควันนี้ได้สัจธรรมเพิ่มขึ้นเยอะ
อ่า
สาธุ
แล้วก็ทำสาธุ อย่าให้ใครยืมเงินนะ
เลิศ
เอาไปที่ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันครับ
ถ่ายรูปก่อนครับ